You should really take that nonsense somewhere else, 'cause you got to realize. 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง aespa กับเพลง Life Too Short นะครับในตอนนี้นั้น aespa ก็ได้ปล่อย เอ็ม วี เพลง Life Too Short เวอร์ชัน English Version ออกมาให้แฟนๆนั้นได้รับชมแล้วก็ได้รับฟังกันแล้วสำหรับตัว เอ็ม วี ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็น เอ็ม วี ที่แตกต่างไปจากทุกๆเพลงของ aespa ที่ปล่อยออกมาเลยมีความสดใสนะครับมีสีสันที่น่ารักมากๆแล้วก็ดูเหมือนว่าสาวๆนั้นเนี่ยจะบ้องแบวฟรุ้งฟริ้งกันมากเลยนะครับสำหรับ เอ็ม วี ตัวนี้การเล่าเรื่องของ aespa ใน เอ็ม วี ตัวนี้เนี่ยก็มีความแตกต่างไปจาก เอ็ม วี ตัวอื่นๆนะครับอาจจะเพราะว่าเป็นเพลง B-side ดังนั้นเนี่ยเนื้อเรื่องของเพลงหรือว่าความต่อยอดจาก เอ็ม วี Comeback ในแต่ละเพลงที่เป็นเพลง title เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเชื่อมโยงกันมากมายขนาดนั้นแต่ว่าก็มีกิมมิคอะไรบางอย่างเนี่ยที่ซ่อนอยู่ใน เอ็ม วี ให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้ไขปริศนาแล้วก็ได้ติดตามกันอยู่ไม่น้อยเลยนะครับซึ่งเพลงนี้นะครับนอกจากจะมี เอ็ม วี ที่สวยน่ารักแล้วก็สาวๆ aespa น่ารักน่ารักกันมากๆแล้วเนี่ยก็ยังมีท่าเต้นที่ทำให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้ cover แล้วก็นำไปเต้นตามกันด้วยนะครับตัว เอ็ม วี ดูเหมือนว่าสาวๆนั้นจะอยู่ในช่องแต่ละช่องที่เป็นการลงรูปคล้ายๆกับรูปใน Instagram ก็จะมีคนเนี่ยคอยคลิกเลือกนะครับว่าอยากดูรูปไหนวิดีโอในช็อตช็อตไหนซึ่งเจ้าของมือนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราคิดว่าอาจจะเป็นนาวิสหรือเปล่าที่เป็นคนเลือกดูในแต่ละเรื่องราวของ aespa ที่เคยลงไว้ในโลกออนไลน์นั่นเองสาวๆ aespa แต่ละคนนะครับก็จะอยู่ในห้องต่างๆและห้องต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในบล็อกต่างๆที่อยู่ในช่องของ Instagram หรือว่าการลงรูปต่างๆในโซเชียลนั่นเองซึ่งแต่ละคนนะครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่ทำแยกกันไปแล้วก็มีกิจกรรมที่ทำรวมกันเป็นแบบคู่แล้วก็เป็นแบบกลุ่มนะครับมีทั้งร้องคาราโอเกะมีนั่งเล่นกันในห้องนั่งเล่นมีเต้นนะครับแล้วก็ในกิจกรรมเดี่ยวของแต่ละคนก็จะมีกิจกรรมแยกไปอีกเป็นการร้องเพลงบ้างนั่งอยู่ในห้องบ้างแต่งตัวออกไปข้างนอกบ้างนะครับซึ่งก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ winter นั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเธอนั้นจะอยู่บนดวงจันทร์แล้วก็อยู่ในห้องของตัวเองมองไปยังข้างนอกอวกาศนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ยก็ใส่หมวกกระต่ายอาจจะตีความไปได้ว่า winter นั้นเป็นผู้พิทักษ์ดวงจันทร์หรือว่าเป็นผู้พิทักษ์ดวงดาวเพราะเธอนั้นก็ถือดาบไว้ในมือซึ่งก็ตรงกับความสามารถของ winter ที่เป็นคนที่มีความสามารถในการใช้อาวุธนั่นเองและใน เอ็ม วี ตัวนี้นะครับสาวๆนั้นก็ได้มีการแชทพูดคุยกับอายทั้งสี่คนด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็น เอ็ม วี ที่แปลกใหม่สำหรับสาวๆ aespa นะครับแต่ว่าก็เป็น เอ็ม วี ที่น่ารักและก็เป็นอีกหนึ่ง เอ็ม วี ที่มีคอนเซปต์เข้ากันได้ดีกับ aespa ไม่ได้ดูแบ๊วจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดูขัด feel แบบหลุดคอนเซปต์จนเกินไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง เอ็ม วี ที่น่ารักแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง เอ็ม วี ที่เข้ากันได้ดีกับเพลงแล้วก็การแสดงของสาวๆ aespa ด้วยสำหรับในตอนนี้นะครับ เอ็ม วี เพลง Life Too Short ของ aespa นั้นก็มียอดวิวอยู่ที่ หกแสน กว่าวิวนะครับแล้วก็มียอดกดไลค์เนี่ยอยู่ที่ สอง จุดสี่ แสนไลค์ และก็มีแฟนๆอีกมากมายเลยนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็มาชื่นชม aespa กับเพลง Life Too Short English Version นี้หลายๆคนก็บอกว่านี่เป็น เอ็ม วี ที่น่ารักมากๆจาก aespa และก็ยังมีนะครับที่บอกว่า เอ็ม วี นี้ดูได้เพลินๆเลยเพราะว่าสาวๆทั้งน่ารักและตัว เอ็ม วี นั้นก็น่าติดตามเป็นอะไรที่ง่ายๆชิลๆเข้ากันกับเพลงมากๆนอกจากนั้นก็ยังมีชื่นชมเสียงของทั้งสี่คนนะครับบอกว่าเสียงของทั้งสี่สาวนั้นหวานดีมากๆและเข้ากันได้ดีกับเพลงนี้มากๆเปิดฟังสบายๆได้เรื่อยๆเลยไม่มีเบื่อเรียกได้ว่า Life Too Short นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่แฟนๆนั้นชื่นชอบมาตั้งแต่ไปเปิดตัวในโคเชล่าแล้วแต่พอได้ฟังเพลงเต็มๆบวกกับได้ดู เอ็ม วี ประกอบไปด้วยเนี่ยก็ยิ่งทำให้แฟนๆนั้นชื่นชอบขึ้นมาเพิ่มนะครับหากใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถเข้าไปรับชม เอ็ม วี แล้วก็ฟังเพลง Life Too Short กันได้ที่ เอส เอ็ม Town นะครับเป็นช่อง YouTube ของ เอส เอ็ม และสำหรับใครที่ได้ดูแล้วก็ฟังเพลงแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างชื่นชอบซีนไหนกันบ้างและคิดว่ามีอะไรที่ aespa นั้นซ่อนพวกเราไว้เนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับแวะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับเรื่องราวของ aespa ถ้าหากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับการปล่อยเพลง Life Too Short ของ aespa ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ใต้คลิปนะครับรวมไปถึงใครชอบซีนไหนกันบ้างชอบเนื้อหาของเพลงกันไหมมีความคิดเห็นยังไงกับเพลงแล้วก็ เอ็ม วี ตัวนี้ของ aespa ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยเช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับอันยอง